ชวนอ้ายเที่ยวอีสานขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องน้ำอิงและน้องแอมมี่
สวัสดีค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะคะ น้องคนอีสานที่เมืองกาไอ้บ่ต้องย้านสิตัวกัน อ้ายผู้เดียวบ่คือหลอกฝันถ้าบ่เชื่อกันน้องก็เข้าใจสิให้อ้ายเบิ่งให้เถิงข้างในว่าภายในใจน้องมันใสซื่อบ่เคยตัวไผให้เป็นกระบืออ้ายลองจับมือน้องเดินไปนำกัน น้องสิพาไปอีสานไปเที่ยวเชียงคานแต่ริมหนองหานเบิ่งงานบุญบั้งไฟน้องสิพาให้ขึ้นไปหาหมออีแดงไปนั่งเบิ่งแสงตะเวนนำกันน้องสิพาไปไหว้พระธาตุนาดูนและเมืองดอกคูณเสียงแคนม่วนอีหลีกราบหลวงพ่อนาให้ฮักสุขีน้อยสองเฮานี้ได้ผูกแขนฟ้อนไทยแน่เด้ออ้ายเอ๋ย
อ่ะปรบมือตามได้ครับ อ่ะปรบมือขัดจังหวะกันหน่อยมา
มาเด้อเฝ้ามาในอายมาเด้อเฝ้ามาในอายน้องสีพาอายไปเที่ยวอีสานสุขสำราญนำกันจังน้อยน้องยังคอยคอยอายบ่นายให้ลองเปิดหัวใจในอายในอายโอ้ยในอายในอายคิดฮอดเด้อคนไทยประเพณีไหลเรือไฟเดือนหน้ามือออกพรรษาก็ยังหาได้อายมาเด้อพี่ชายเที่ยวอีสานน้องสิพาไปอีสานไปเที่ยวเชียงคานแต่ริมหนองหานบุญบั้งไฟน้องสิพายขึ้นไปหาหมออีแดงเบิ่งแสงตะเวนนำกันน้องสิพายไปไหว้พระธาตุนาดูน แม่เมืองดอกคูณเสียงแคนวันนี้ลีกราบหลวงพ่อนะที่ฮักสุขีน้อยสองเท่านี้ได้ผู้แคนป้อนไข่แน่เด้ออ้ายเอ๋ยน้องสิพาไปอีสานไปเที่ยวเชียงคานนั่งริมหนองหานเบิ่งงานบุญบั้งไฟน้องสิพาขึ้นไปผาหมออีแดงไปนั่งเบิ่งแสงตะเวนนำกันน้องสิพาไปไหว้พระธาตุนาดูนแม่เมืองดอกคูณเสียงแคนมวนอีหลีกราบหลวงพ่อนะให้ฮักสุขีก้อยสองเท่านี้ได้ผู้แกนป้อนไข่แน่เด้ออ้ายเอ๋ย
ขอเสียงแฟนคลับหน่อยเร็ว น้องน้ำอิงและน้องแอมมี่ครับ โอ้โห แฟนคลับเหนียวแน่นนะครับผมนะฮะน้องแอมมี่นะครับก็สายประกวดเหมือนกัน แล้วก็น้องน้ำอิงนะครับผมก็เปิดตัวเลยสายประกวดเช่นเดียวกันล่าสุดไปที่ไหนมาลูกของ To Be Number One ตัวแทนโรงเรียน
ไปแข่ง To be number one ระดับประเทศค่ะ
ครับผมฝากไปด้วยนะครับ แล้วก็น้องก็เป็นมีผลงานซีรีส์นะครับที่ผ่านมานะครับ แล้วก็แน่นอนครับสายประกวดนะครับ ไม่แน่ใจว่าลูกจะเลือกเวทีไหนในอนาคตเนาะตอนนี้มีดราม่าอยู่ไม่พูดดีกว่านะลูกเนาะ <laughs> นะครับก็คือเรื่องของเวทีต่างๆ น้ำอิงก็เป็นนางแบบแอมมี่เองก็เป็นนางแบบเช่นเดียวกันฝากสองสาวนี้ไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ